ไม่ต้องมาทักถ้าเธอจะหายไปตัวฉันแทบหยุดหายใจไม่ต้องบอกว่ารักคำพูดมันชัดมันเจนทุกอย่างอีนางคนเลวอีนางคนหลายใจสะสมผัวไปขายใครเธออยากจะฟักไม่ได้อยากรักอะไรสักอย่าง
ไอ้ตัวของอายนั้นก็บ่พอส่วนตัวน้องก็บ่รออายสิคุยกับคนอื่นอีกอย่างถ้าหากว่าตัวอายสิมีไผและตัวอายไปมีใจอายก็เป็นคนเลวๆคือกัน
ไม่ได้เลี้ยวมาจากสันดานสถานการณ์มันพารีบหลอกกินเด็กหน้าเรื่องเมื่อวานชอบรับประทานเป็นอาชีพอย่าไปฟังคำคนนินทาเพราะในชีวารักเธอที่สุดแต่น้องเขาสวยในทุกเวลาเลยขอกลับมาไปรอที่คุกไม่ชอบไม่ใครแต่ telephone ออกตัวทุกทีไม่เคยเยโอนไม่ชอบตะโกนกูชอบแต่งแรปแต่เธอแม่งรักหายไปกับเขาวันที่เรามันมีแค่ใจเธอไม่มีใจเธอไม่ปฏิบัติตอนนี้เธอสำคัญตัวมากไปเชิญเดินให้ไกลเธอไม่ใช่ปาริชา
แต่จังใด ทำไมตัวอายถึงเลวได้เหลือเกิน ฉันเดินได้ก็เหมือนเดิม
ไม่ต้องมาทักถ้าเธอจะหายไปตัวฉันแทบหยุดหายใจไม่ต้องบอกว่ารักคำพูดมันชัดมันเจนทุกอย่างอีนางคนเลวอีนางคนหลายใจสะสมผัวไปขายใครเธออยากจะฟักไม่ได้อยากรักอะไรสักอย่าง
ไอ้ตัวของอายนั้นก็บ่พอส่วนตัวน้องก็บ่รออายสิคุยกับคนอื่นอีกอย่างถ้าหากว่าตัวอายสิมีไผและตัวอายไปมีใจอายก็เป็นคนเลวๆคือกัน
โอ้ยขึ้นชื่อว่าเป็นอีนางก็ถูกทุกอย่างแหละถึงเธอจะนอนสั่งขาจะนอนให้ท่าจนส่วนทุกอย่างแชร์ความผิดที่เธอนั้นสร้างหาข้ออ้างมาเป็นทุกอย่างแต่ความจริงก็คือความจริงสุดท้ายก็สิ้นเธอโดนทุกอย่างแกะความสนุกที่ได้แพ้เจ็บปวดตัวอีนางจะกดมันลวงใส่หน้าแจ้งข้อหาได้ไหมคุณตำรวจหรือต้องแผ่บทสวดให้เธอใส่ผ้าสี่รุมหนึ่งเธอก็พร้อมจะบวกความเร็วยังอวดเธอขอใส่ห้าตอนนี้กูไม่อยากจะอวดไม่อยากจะตรวจเชิญหาผัวใหม่จ้า
แต่จังใด ทำไมตัวอายถึงเลวได้เหลือเกิน ฉันเดินได้ก็เหมือนเดิม
ไม่ต้องมาทักถ้าเธอจะหายไปตัวฉันแทบหยุดหายใจไม่ต้องบอกว่ารักคำพูดมันชัดมันเจนทุกอย่างอีนางคนเลวอีนางคนหลายใจสะสมผัวไปขายใครเธออยากจะฟักไม่ได้อยากรักอะไรสักอย่าง
ไอ้ตัวของอายนั้นก็บ่พอส่วนตัวน้องก็บ่รออายสิคุยกับคนอื่นอีกอย่างถ้าหากว่าตัวอายสิมีไผและตัวอายไปมีใจอายก็เป็นคนเลวๆคือกัน
ไม่ต้องมาทักถ้าเธอจะหายไปตัวฉันแทบหยุดหายใจไม่ต้องบอกว่ารักคำพูดมันชัดมันเจนทุกอย่างอีนางคนเลวอีนางคนหลายใจสะสมผัวไปขายใครเธออยากจะฟักไม่ได้อยากรักอะไรสักอย่าง
ไอ้ตัวของอายนั้นก็บ่พอส่วนตัวน้องก็บ่รออาย สิคุยกับคนอื่นเฮ็ดหยัง ถ้าหากว่าตัวอ้ายไปมีไผและตัวอ้ายไปมีใจ อ้ายก็เป็นคนเลวๆ คือกัน
ฉันพูดชัดเจนทุกอย่าง